งานซ่อมนะครับคุณคมคณิต ตัวแรกนะครับ Konica C35 mfd ครับ ตัวนี้มาด้วยอาการลังถ่านนะครับลังถ่านมีปัญหา เป็นสนิมข้างบนนี้ครับแล้วก็โฟกัสไม่เข้านะครับเลนส์ ใส่ไม่ถูกมาครับ ซ่อมโฟกัส แล้วก็ Data Back ด้วยครับ ตอนนี้ใส่ถ่าน Data Back ถ่านเดิมเป็นเบอร์นี้นะครับ ส่งคืนไปให้แต่ว่าที่ใส่นี่เป็นเบอร์เทียบนะครับแต่ใช้กันได้ครับผม ทดสอบระบบครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไดใส่ฟิล์มครับผม ทดสอบกินฟิล์มหรือเปล่า นี่มีสัญลักษณ์ แสดงว่ากินฟิล์มปกติครับ ทดลองถ่ายครับ โฟกัสล็อกครับ นี่ล็อกโฟกัสแล้วนะครับถ่ายจริงครับ นี้เป็น timer ครับ โอเคครับ แฟลชครับ แฟลชขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เฟรมที่4แล้วครับก็กินฟิล์มปกตินะครับ ดูฟิล์มถูกกินไป อันนี้จะรีไวฟิล์มครับก็ ผลักมานี่ครับต้องกดสีส้มนี้ด้วยนะครับ พอตัวนี้หยุดก็แสดงว่ากรอฟิล์มสำเร็จแล้วครับผลักมาที่ off นะครับ แล้วก็ เอาออกมาได้ เดี๋ยวผมจะใส่ ถ่านเก่าเนี่ยนะครับ เผื่อว่า ลูกค้าจะไปซื้อ ที่มันเป็นแบบดั้งเดิมเขา ผมก็จะใส่ไว้ให้ในนี้ครับ เซตวันที่ตัวนี้เป็น 2012 นะฮะเพราะว่ามันได้แค่ 2020 ปีนี้ 2022 ก็ ไม่ได้ครับผม ก็เซตกลับไป 10 ปีนะครับ ช่องมองอะไรก็ล้างให้แล้วครับ ตัวนี้เป็น Konica C35 นะครับ ออโต้โฟกัสนะครับตัวนี้มาออโต้โฟกัสไม่ทำงานนะครับ ก็มีปัญหาที่ตัวเซ็นเซอร์ครับแล้วก็ตัว mechanic ในนี้นะครับ ตอนนี้โฟกัสก็ทำงานแล้วโอ้เมื่อกี้นี้ลืมให้ดูโฟกัสนะครับ โฟกัส ตัว C35 นี่ก็ทำงานนะทำงานปกติ ตัวนี้เป็น โฟกัสที่ต่ำสุดครับ เราจะลองหันไปกล้องไปไกลๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาที่ตี้แล้วครับ Infinity แสดงว่าโฟกัสทำงานนะครับ ตัวนี้ ทดลองครับ บุกันแสงกันฝุ่นให้แล้วทุกตัวนะครับ ใส่ถ่านให้แล้วครับ นี่ครับ โฟกัสขึ้นมาครับที่ประมาณ3เมตร นี่ประมาณ 1.1 เมตรครับ ออโต้โฟกัสทำงานนะครับ ลองแฟลชครับ โอเคครับแฟลชขึ้นนะครับ ถ่ายออกไป ใช้งานได้ปกตินะครับเต็มระบบ ตัวนี้ที่ผมบอกว่าเลนส์มีรอยนะครับตรงกลางนะครับก็จริงๆก็ซ่อมเสร็จแล้วฮะแต่ว่า เลนส์มาดูอีกทีอ้าวเลนส์มีปัญหานะครับก็เลยส่งคืนครับผมใส่ถ่านให้แล้วนะครับ ทำงานได้ปกติทุกอย่างตัวนี้ซ่อมโฟกัสครับ ซ่อมวัดแสงครับโทษทีวัดแสงไม่ทำงานนะครับ ก็หลังฐานมีปัญหาด้วยแล้วก็ วงจรไฟฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ทำงานได้นะครับก็ดูสภาพเอาแล้วกัน ตัวนี้ ซ่อมวงจรไฟฟ้านะครับ ซ่อมวัดแสงนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติครับ วัดแสง ก็ต้องผลักขึ้นนะครับแล้วก็ ดูมิเตอร์ในช่องนะครับ ตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับปิดวัดแสงไม่ได้เป็นกล้องที่ ใช้ได้2เลนส์นะครับเลนส์2แบบก็คือ M42 เดิมนะครับที่ ไม่ใช่ SMC ถ้าเป็น SMC จะมีกลไกกระเดื่องตรงนี้ครับ ไว้เช็ค F อันนี้เป็นเช็ค diff นะครับ เปลี่ยน Focusing Screen กับตัวที่ให้มาตัวนี้ สลับกัน นะครับ โอเคครับ ทำความสะอาดช่องมองให้แล้วนะครับตัวนี้ ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวส่งคืนให้ครับ ชุดแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ